สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า 8 ผู้เล่นที่ยืนยันเรียบร้อยจาก Club Selection เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มีใครกันบ้าง และเวลตันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราไปเริ่มที่ฝั่งเอฟเวอร์ตันกันก่อนเลยค่ะ ผู้รักษาประตู พิกฟอร์ด การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 92 มาจาก Club Selection ค่าพลังรวม boost จะอยู่ที่ประมาณ 95 คนที่ 2 โอนาน่า การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 90 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 94 คนที่ 3 เจมส์ทาคอฟสกี้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 90 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 93 คนที่ 4 เดมาไลเกร การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 91 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 94 ถัดมาดูผู้เล่นของฝั่งลิเวอร์พูลบ้างนะคะ คนแรก ดาวินนูเยส การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 93 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 95 คนที่ 2 โมฮัมเหม็ดซาลา การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 100 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ 100 ค่ะ คนที่ 3 โรเบอร์สัน การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97-98 ค่ะ คนสุดท้าย ติอาโก อันคันทาร่า การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97-98 ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย